จะตามเลขผมบัดที่นี่กูก็จะให้เฮาอยู่ดอกปีนี้กะ
ศรัทธา มาด้วยความศรัทธา
ผมป่วยยังสี่ผมมั่นใจเลยว่า มันต้องได้งวดนั่นครั้งล่าสุดที่ผมป่วยก็คืองวดที่ออกศูนย์สองงวดนั้นผมกับป่วยแห้งยังสี่แหละครับงวดนั้นก็ออกศูนย์สองแล้วมาต่อด้วยสี่หกนะครับกับผู้จะให้เฮาอยู่ดอกผมคิดว่าเลขงวดนี้ผมบอกผู้ว่าจังไหนก็สร้างเอาล่างก่อนเอาบทน้ำแต่ขอล่างก่อนไม่ยังสีดีใจคือยังงวดเก้าหนึ่งงวดเก้าหนึ่งนี่เห็นว่าผมซ้อมพร้อมล่างเก้าหนึ่งเนาะงวดนี้ผมก็ยังให้เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดผมให้ตัวเก้าพร้อมเพราะว่ายังอ่าเลขมันวนกับตัวเก้าซีซีนี่ก็หัวก็ออกไปครับเรียกกับผมฝันเห็นตำรวจว่าตำรวจบางคนก็ว่ามีเจ็ดมันเห็นตำรวจแต่ผมมาตีเก้าหนึ่งเพราะว่าตำรวจมันหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะอันเห็นฝันเห็นท่านเลวัดกับไอ้จอนนี่มือปราบนะครับมีแต่คนดังๆพร้อมนะเพิ่นนั่งข้างเลยประกบเลยนะครับก็คิดว่าล่างนี่น่าจะเก้าสอง
เย
เฮ้เฮ้ก่อนเฮ้ก่อน
้ ลาเก้าสอง
บนเอาอะไรเอา
เก้าหนึ่ง
บนเอาเจ็ดเก้าหนึ่งนะเฮ้
ครับ เย้ เออดีถูกใจถูก
นะครับก็ ผู้ใดรูดเก้าได้ก็รูดไปก่อนก็ย้ำอีกเทื่อนึงว่าเลขอ่ะมันมีเขามีหลุดครับบ่ถึงงวดนี้เขาก็เอางวดหน้าแต่งวดนี้ผมคิดว่าผมจะเอาได้
มันได้แต่เลขรูดนั่นล่ะบ่ได้หลายมันได้แต่รูดสามงวดก็บ่ได้หลาย
นะครับเนาะ หลายคนก็จะเห็นผลงานแล้วล่ะ
แม่น
ผู้ลางคนก็อาจจะถือตั้งแต่งวดแรกมาเช่นลูกศิษย์เอกผมน่ะเขาก็เมิดหนีกันแล้วเพราะว่าเขาถือตั้งแต่งวดหนึ่งกรกฎางวดหนึ่งกรกฎาผมให้หกศูนย์ห้างวดนั้นออกสามตัวตรงนะครับเด้อแล้วก็เง่ามาเลย
โอ้อยากให้เบิดหนี้เบิดสินนี่ล่ะปูโอ้อยากให้ เป็นหนี้ธกสนี่ล่ะ ใส่บ่เบิด
นะครับเนาะแต่ผู้ลางคนเนี่ย
ใส่บ่เบิด ให้ปูมาใส่ซอย
อันแปดเก้างวดกูไม่เห็นหรอกกูไม่เห็นงวดที่มันหลุดนี่แหละนะครับ
ขอเพิ่งบารมีปู
ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะงวดที่ผมหลุดนะครับเนาะผมหลุดอยู่งวดเดียวนะแต่งวดนี้ก็จะเป็น
โอ้ย ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ยังสิกินได้
งวดนี้ขันมากกี่หลีกับมากเก้าสอง
ไอ้เด้ากับเบิดหลายอยู่เด้อศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เดียว
<laughs> อาจารย์ก็เหมือนหลายเหมือนกัน ศูนย์ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ผมกับว่าแต่ว่างวดนี้เก้าห้าแสนเปอร์เซ็นต์เด้อว่าล้านเด้อนะครับ
แม่ สาธุ
ตั้งแต่ว่าหาแสนเปอร์เซ็นต์กับเลขวิ่งนี่ขั้นในหลุดอยู่นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับเนาะ
ถ้ารูดรูดรูดมาสามงวดแล้วนี่จดชื่อ
ถ้าผู้ใดรูดวิ่งได้หรือผู้ใดมักเก้าสี่เก้าห้าอย่างเขาก็สามารถซื้อไปได้เพราะจำเป็นต้องเอาเลขตามอาจารย์ก็ได้นะครับงวดก้อนสี่เขาก็มาทั้งสองตัวนะครับก้อนหน้านั้นเจ็ดมาสองตัว
อ้าวพี่น้อย มาสองตัว
ผมก็บอกกูว่าผมอยากได้คืองวดเก้าหนึ่ง
แม่อยากได้จังซั่นเนาะอาจารย์
บนเก้าเจ็ดแม่บอกงวดน่ะบนล่างกะงวดนี้
แม่ รถตู้จับหมดแล้ว
กะจุดทูบกูก็ให้ตรงแล้วมือนั้นจับปิงปองก็ได้เก้าสองคือเก่า
ตู้จับไปหน่อยไปขายอยู่ นั่น
ได้เก้าสองคือเก่ากะ คือยังคุยกันกับทีมงานแหละถ้าเราจะเข้าแบบ
เก้า
เจาะติดต่อเลยมันก็ไม่ดีต่อเรานะครับเนาะมันจะดังเกินไป
เก้าเก้า ใช่ค่ะ
ดังเกินไปแล้วผมจะยุ่ยากนะครับผมจะถือ
เก้าเก้าสองตัวใช่
ถือกวนแน่นอนนะครับเบื้องลูกน้องเต็มคางเต็มแอวอยู่นี่ถามว่าย่านบ่กะย่านครับถามว่ามีคนคูบ่กะมีนะครับ
ย่านนั่นล่ะ
อ่าย่านอยู่ตลอดเวลานะครับ
ย่านนั่นล่ะ
กะคือยังคำผมว่าถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนซ้ำนั่นแหละเด้อครับเด้อ
สา ธุ
กาพ่อผมที่อยู่ในถ้ำตอนเราเสียแล้วก็อายุสี่สิบสามแล้วก็ตายแล้วเราเป็นอาจารย์อยู่แล้วครับผมขึ้นมาแทนเรานะครับตระกูลเฮาก็จะบ่บ่ยื่นปานไหนสำหรับการให้แนวทางเวลาผมให้เลขเขาผมก็จะป่วยจังซี่ล่ะออดๆแดดๆไปตรวจมันก็บ่มีหยังดอกครับ เจ้าภาพผมที่น้อยที่ว่าเรามาบอกว่ามีซีแน่นอนน่ะเราก็ตายตอนสี่สิบหกปีนึง นะครับเราก็บ่ได้อายุยืนเลยนะครับ สาธุกะคิดว่าผมมีอายุห้าร้อยปีพุ่นละ
โอ้โห
สาธุ
คิดว่าคิดว่าจะเก้าสิบเก้า
อยู่อยู่จนกว่าจะได้เมียร้อยคนเออ
นี่
แต่ว่า มัน
สาธุ
มันบ่ได้ไงมันได้คนเดียวก็เลยว่ามีตายนะครับ
สาธุ โอ้โห
ใจบ่ได้ใจบ่ได้ใจบ่ได้ใจบ่
จะ
ไอ้แย่ไอ้แย่ไอ้แย่
จะ
หลายใจแล้วตอนแรก
ใจบ่
หลายใจแล้วหลายใจแล้วนี่
เดี๋ยวจะ มีมีไผถามอย่างบ่เนาะครับมันจะได้เดินทางกลับกันเพราะว่าก็สิบสี่โมงแล้วนะครับเนาะ
หน่วยเลยครับเนี่ย
บ่จ้าบ่
ว่าสิเว้าหยังบ่ลืมอ่ะพันไผถึงเลขเขาจังไม่แห่น้ำกันเนาะครับเนาะจังไม่แห่แก้บนน้ำกันงวดนี้ก็จะซื้อได้อยู่ดอกเพราะว่าเจ้ามือเขาจะลดกำลังลงเขาจะบ่อั้นครับ
ดูครับนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี ในงวดประจำวันที่เจ็ดเลย หกหรือเจ็ดวันนี้ เจ็ดมกราอ่ามกราหกเจ็ดนี้นะครับนะ รูด
นะครับอาจารย์นอตตี้ส่ง
เอาอัน
ก็แล้วแต่
อ๋อเขาอั้นหลังเก่าเลยบ่
เก่า รักเก่าเลย
ค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้อาจารย์นอ
ส่งเก้าขยับแผงเขาก็ซื้อลอตเตอรี่เอาครับ
ลอตเตอรี่ก็หยุดขายหมดก็ไม่ได้บอกว่า
น็อตนะคะปล่อยตัวเลขแนวทางของฮานอยวันนี้ให้แล้วนะคะวันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะคะท่านผู้ชม
อยู่นี่พ่อมีอยู่ครับมือวานอาจารย์เหมาลอยไปกับพี่อ๋อสองคน
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวนี้ไม่มี
น้อยนะครับผม
โอ้อนุโมทนาบุญแล้วนะครับแม่คือได้ทำหลายเนี่ย
อ่ะ ปล่อยเลย
วันนี้นะคะ ก็ตัวเลขนะคะ ของอาจารย์น็อตตี้นะคะ วันที่เจ็ดมกรานะคะ
น้อยแคปหน้า
โอ้โห
วิ่ง
วันนั้นก็มาเลย
วิ่งหกนะคะท่านผู้ชม
แม่ก็ได้งวดนั่นละพี่
เอาเมื่อกี้วิ่งหกเลยเนาะ
แล้วก็สู่ต่อคือเราบ่แม่
คือต่อคือเก่า
สู่ต่อคือเราเด้โอ้สาธุน้ำนะครับเด้อ
ต่อคือเก่าเก่ามาคือเก่า
เอาสาธุน้ำกันนะครับ
มาคือเก่าสาธุ
สาธุสาธุ
กะนี่ล่ะปูคัดคนครับผู้ลังคนงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์หลุดเขาว่าตามผมได้เขาด่าพอผมผมก็ไปบอกปูว่า
ตัวเลขของอาจารย์นะคะ วิ่งหกนะคะ หกศูนย์ศูนย์หก หกศูนย์หกหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็หกศูนย์แปดนะคะ
ขันซุ่มที่มันด่าซื้อน้ำอย่าให้มันถือบัดที่นี่งวดเก้าหนึ่งผมไปบอกปูว่า นั่นมันเศร้าด่าเขาแล้วปูออกให้มันเบิ่งแน่
ไว้ขอบคุณค่ะ
พอเลขออกเก้าหนึ่งผมเรียนไปหากล้องเลยบักไหนด่ากูผมมาคำนี้เลยผมจำได้เลยมือนั้นนะฮะงวดต่อมาเขากลับมาด่าคือเขาอีกแล้วนะครับ งวดนี้ก็ หาออกล่างเก้าสองนี่ผมก็สิไปเล่นห้องใส่กล้องจังสั่นละเด้อนะครับแล้วก็คิดว่า ผมคิดว่ามาครับงวดนี้นะครับกะคนกระดาผมหลายอยู่มึงอย่ามั่นใจเกินนะครับ
อืม
มันกะแมนเขาบ่มีไผพูดดอกว่าออกอีหยังแม่นบ่ล่ะมันก็เป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะแล้วก็ อยู่ที่เฮาที่แต่ละหน้าอยู่ที่ดวงคือเก่าแม่นผมให้ถือปานใดคนบ่มีดวงหรือดวงบ่คันสัมพันธ์กับบ่คันใดคือเก่านะครับเนาะ คือยังที่ล่ะเพิ่นก็ถือเห็นบ่เพิ่นก็ถือจังซี่ เจ้าของสำนักยังบ่ถือเลยงวดเมื่อกี้อะ แต่ว่าถือวิ่งอยู่เขาก็เล่นวิ่ง
ก็มาคือเก่าแหละอาจารย์
โอ้รูดเอาผู้ใดรูดเนี่ยจะคืออ้ายผมเนี่ย
รูดมาได้หลาย
สิบ สิบสามงวดแล้วถือตั้งสิบสองงวดแล้วผิดงวดเดียวคือศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเรารูดตลอดนะครับรูดถามว่ามันคุ้มบ่มันก็ได้กำไรอยู่หน่อยๆสมมุติว่าสิบบาทเขารูดสิบบาทนี่ มันจะเป็นสามสิบแปดตัวก็จะเป็นเงินสามร้อยแปดสิบบาทถึงมาบ้านนอกเขาจ่ายเจ็ดร้อยก็ได้กำไรอยู่ครึ่งต่อครึ่งครับอ่าแต่คันมองไหนที่ซื้อจ่ายเก้าร้อยนี่ก็สิได้หลาย
เก่าเขาก็อันกระจายครึ่งเดียว
อื มันมาแพ้อันนี่แหละเนาะ
จ้าจ่ายครึ่งเดียว
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเขาจะพาไหว้ปูนะครับเนาะ
แค่อันทำเลยทำแล้ว
ทำแล้วสิได้เมื่อก็ว่านั่งหาโดดมานี่กะขอให้ทุกคนอยู่นี่ถึงน้ำกันนะครับเด้อ นะเลขทูบนะครับเนาะ สาม
หมุน
เลนตัวนี้แหละก็ตัดเลนเอานะครับผมคิดว่า ปูให้เข้าตรงเนี่ยการที่จะจุดทูบให้ตรงกันเนี่ยเขาเลือกว่าไหนได้ว่าทูบมันจะขึ้นอย่างนะครับ ผมคิดว่ามา มั่นใจแล้วก็ป่วยปวดหัวลืมปวดหัวเลยโอ้ย นะครับ
จะเช่าเช่า เช่าพอให้เช่าปวด
ครับ
วิ่งรูดสายรูดสายรูด
ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก้าวตามอาจารย์กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทานคราช
องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง ขอซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอเอาพรขอเอาเงี้ยวๆเลย
อยู่อำเภอนามนกาฬสินธุ์นะครับ
เดี๋ยวต่อไปก็จะเบิกเนตรให้นะครับเนาะเดี๋ยวในระหว่างที่อาจารย์ สวดอัญเชิญเทวดาเข้ากับเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้รับตาแล้วก็ขอพรเอานะครับตั้งจิตตั้งใจไปน้ำกันบัดที่นี่อาจารย์ก็จะบอกลูกขึ้นลูกขึ้นเสร็จอาจารย์ก็จะเคาะเข้ากับยางออกไปเลยสองทางนี้พอยางออกไปแล้วผู้ใดอยากถ่ายรูปนะครับเขาก็ยังยางอ้อมมาตั้งแถวสองแถวเพื่อถ่ายรูปนะครับมื้อนี้ได้ถ่ายทุกคนเด้อนะครับเนาะมันยังติดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมื้อนี้ก็มาสายนิดนึงกับปกติอาจารย์จะเว่าเป็นชั่วโมงละอันนี้ก็เว่าเว่าโดนปะนั่นนะครับเนาะซึ่งกับเมื่อยแต่ว่า ผมมีความมั่นใจลึกๆของผมเลยว่างวดนี้ ผมจะได้ เพราะว่าคำทำนายผมมันถึงแล้วแล้วก็ผมคิดว่าผมจะถึงเวลาแล้วที่จะตื้มเลยนะครับ
ถึงเวลาแล้ว
คือว่าคือว่างวดนี้เลขอะเก้าอ่ะนี่นะครับ แต่เฮาบ่ฮู้ว่าว่าสิเป็นเก้าหยังนะครับเนาะก็บอกปู่อยู่อย่างเดียวย่านที่สุดในชีวิตเลยห้ามกลับหัวของข่อยเด้อซะดอกเออเห็นเก้ายามไหนนี่จะย่านครับอ่าก็บอกปู่แล้วล่ะว่าบ่ให้กลับหัวนะครับเนาะสิได้ถวายอันเขาก็บักขามให้เรานะครับ อ่ะผู้ใดบ่มีดวงกลับไปบ้านเนี่ยเฮากลับไปบ้านไปเปิด YouTube ขึ้น ที่มาบทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้ให้สวดทุกคืนก่อนนอนนะครับนอนจะได้ตัดกรรมนะครับ กินข้าวอาบน้ำแล้วสวดแล้วนอนได้เลยนะครับนอนด่าลูกด่าผัวเป็นบาปได้ตื่นเช้าขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
บ่มีผัวด่าดอก ผัวด่าดอก
โอ้
ผัวบ่มี
ฮะ
ด่าผัวผู้อื่นก็ได้แม่แต่
ผัวเพื่อนก็บ่ด่า
นะครับเนาะจะได้มีโชคมีลาภนำกันอ่ะ
อาจารย์ชวนเอาเอาโทรศัพท์ใส่หัวผัวว่าเอาปิดป่าเดี๋ยวก็
โอ้
นั่นนั่นนั่น
เวลาอาจารย์เบิกเนี่ยให้หน้าจอผู้ลังคนยุงสิเด้ หัวเหลียวมาเห็น เจ้าเฮ็ดหยัง
เพิ่งเข้ามาดูอาจารย์อยู่จังหวัดอะไรอ้าวมาคุยกันได้เลยนะตอนนี้เด้อตอนนี้ทำพิธีอยู่เราไม่อยากคุยนะ
เออเจ้าเป็นร้ายแล้ววะเนี่ย นะผู้หนึ่งเด้ เออ
อยู่ที่กาฬสินธุ์อำเภอนามนตำบลนามนเด้อ
ในไร่สดระวังลูกเต้าเห็นเด้อแม่กูไปอีกแล้วพะนะ